แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะชื่อพันนีศรีจันรัตน์นะคะ อายุ สี่สิบเจ็ด ปีค่ะ เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจค่ะ
อ๋อ ทั้งสองท่านเจอกันได้ยังไงฮะ
เจอตอนจะไปเรียนพาณิชย์ตอนนั้นเรียนพาณิชย์ปีหนึ่งอะค่ะ เจอกันริมถนน
อืม
ฮะพาณิชย์ปีหนึ่ง
เรา ใช่ค่ะ ตอนนั้นเรียนอยู่
กี่สิบปีมาแล้ว
กี่ปีมาแล้วฮะ
อยู่พาณิชยการเชตุพนนะคะ
ว่า
สามสิบกว่าปีแล้วครับ
สามสิบกว่าปีมาแล้ว
ยังไปถึงยี่สิบห้ายี่สิบกว่าปี
เออยี่สิบกว่าปี
ค่ะ คือเรากำลังจะไปพาณิชย์อะค่ะ เรากำลังจะไปเลี้ยงสื่อ
อืม
แล้วคนนี้เขาขับรถมอเตอร์ไซค์มากับเพื่อนแต่ตัวเขาเองอะเขาไม่ได้ขับซ้อนท้ายเพื่อนมา
อ๋อ
เออ
แต่เขาก็ไม่ได้แซวเรานะคะ เพื่อนเขาอะแซวว่าน้องพี่ไปส่งไหมน้อง
อ่ะ อ่า
อ่านั่นแหละค่ะ แล้วเขาขับตามไปถึงหน้าพาณิชย์ในโรงเรียนนะคะ หน้าโรงเรียนใช่
เหรอ
เอาแล้ว
อ่
แล้ว
ค่ะ
า
ยังไงต่อฮะ
เราก็ไม่ได้สนใจอะไรค่ะพอตกเย็นอะเขามาดักรอหน้าพาณิชย์อะค่ะ หน้าที่มหาลัยอะค่ะ
อ้าว
เหรอ
ค่ะ
แล้วเขาเริ่มต้นพูดกับเรายังไง
ไม่เดินไม่เริ่มต้นพูดอะไรค่ะ เดินตามอย่างเดียวเลยค่ะ
เราไม่กลัวเหรอคุณติติ
ก็คือตอนนั้นมันก็ไม่น่ากลัวเพราะเรามากับเพื่อนนะคะ กลุ่มเพื่อนๆกลับพร้อมกัน
อืมก็แค่ผู้ชายคนหนึ่งที่มาจีบฉัน
ใช
อ่า
่ แล้วก็ขึ้นรถเมล์ค่ะ เขาก็ขึ้นตาม
อ่า
จ่ายค่ารถเมล์ให้
อืม
อ๋
อ๋อเหรอ
ครับผม
อ
ใช่ค่ะ
จ่ายให้เพื่อนเขาด้วยไหม
อ๋อเลี้ยง เลี้ยงรถเมล์
ใช่ครับ ใช่ครับเลี้ยงรถเมล์
แต่เราก็จ่ายเงินไปแล้วนะคะ เราไม่สนใจเขา เราจ่ายไปแล้วแล้วก็ลง
อ๋อ
แล้วเขาก็เดินตามจะเข้าซอยบ้านนะคะ
พี่กวางฮะตอนแรกนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์เพื่อนไป เพื่อนเป็นคนแซวด้วยซ้ำ
ครับ
พี่ไปส่งไหมน้อง
ใช่ครับ
เออแต่ทำไมเราเป็นคนไปตามเขาฮะ
เออ
ปิงครับ
อื
เอ้
ม
ย
ตอนเย็นมาคนเดียวเลยทิ้งเพื่อนคนนั้นไปเลย
ใช่ครับ
อ่า นี่ไง
ตามอยู่นานไหมกว่าเขาจะใจอ่อนเป็นแฟนเรา
แล้วยังไงฮะ
ก็นานเหมือนกันนะคะ ประมาณ สองสาม อาทิตย์อะค่ะ เราก็เลยตัดสินใจเอายังไงดีที่เขาจะไม่ต้องเลิกตามเหมือนกันเราไม่ชอบเขาอะก็เลยบอ
ฮะ
เออ
กว่าเอาอย่างนี้ไหมถ้าอยากเป็นเพื่อนกันเดี๋ยวเราให้ที่อยู่ แล้วคุณเขียนจดหมายมาคุยกัน แต่ไม่ต้องมาดักรออย่างนี้เราเสียเวลา
อ๋อ
นั่นแหละ เสร็จเขาเลย
เออ
อืม
เขาหาที่อยู่ตามไปเจอที่บ้านเลย
อ๋อ
ได้กันในซองจดหมาย
ยัง
อ่า
ไม่ยังยัง
ยังค่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นฮะ
ยัง
ค่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้น
เขาก็พยายามมาทุกวันนั่นแหละ
นี่นี่ตื้อ
รอ
แล้วก็ยังไปรอหน้า
เท่านั้นจะครองโลก
ตื้อครับ
ปากซอยรอเลยเขาก็รออย่างเงี้ยจ้ะ
แสดง
ขับ
แจม
ว่าชอบจริงๆตอนนั้นพี่ติติโสดอยู่ไหมฮะ
ใช่ ก็มีคนมาจีบบ้างค่ะ
อ๋
แล้วพี่
ค่ะ
อ
ทำยังไงจัดการเขายังไง
ก็บอกเขาว่าอย่าอย่าคบกันเลยเพราะว่าเรามีแฟนแล้วไม่ต้องมาจีบหรอกยังไงเราก็ไม่ชอบคุณหรอก
อ
อ่าแล้วเขา
ืม
อ๋อ
ก็จะหายไปสักพักนึงเพราะตอนนั้นรู้สึกเขาจะไปทำงานคุณอาที่ญี่ปุ่นแล้วเปลี่ยนไปเรียนภาษาที่ญี่ปุ่นด้วยอะค่ะ
ฮะ
ค่ะ
เขาก็หายไปเลย
หายไปประมาณเกือบปีค่ะแล้วกลับมาใหม่
เฮ้ย
กลับมาคราวนี้มาขอเอาผู้ใหญ่มาขอมั่นเลยนะคะ
ฮะ
อ้าว
จริงเอาผู้ใหญ่มาเลยเอามา
เข้าหาพ่อแม่ก่อนครับ
แล้วเราเราไปบอกเขาหรือเปล่าว่าให้ขอให้เอาผู้ใหญ่มาขอ
อ๋อ
เปล่าค่ะเปล่าแล้วก็ปฏิเสธผู้ใหญ่ไปอะค่ะผู้ใหญ่ก็น่า
เพราะว่าเราไม่เคยคบกันไม่เคยรู้จักกัน
ไม่ไม่ไม่
แล้วก็ปฏิเสธผู้ใหญ่ไป
ใช่เขาพาผู้ใหญ่มาเลย
อ๋อปฏิเสธ
ระหว่างระหว่างที่เขาหายไปก็มีได้คุยอะไรกันบ้างไหมฮะ
เขาจะเขียนจดหมายมาคุยเรื่อยๆค่ะ
เขียนจดหมายมาครับ
เราตอบ
แต่เรา
อ๋อ
กลับไหม
เราเราไม่ค่อยตอบนะคะ
โอ้เพราะสมัยก่อนไม่มีโซเชียลเนี่ยเนาะ
ก็อ่านค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่มีครับ
ใช่
ใช่
ไม่มี
มันจีบลำบาก
จดหมายอย่างเดียว
ครับผม
ตอนนั้นคิดยังไงถึงแบบไปขอผู้หญิงคนนี้เลยเพราะว่าเราไม่รู้จักเขาไม่เคยคบกับ
อ่า
ผมต้องเดินทางไปต่างประเทศนะครับ
เขา
ก็เลยว่าขอมั่นไว้ก่อนอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ ขอมั่นไว้ก่อน อุ๊ยจิตใจคุณมุ่งมั่น
จองจอง
ครับผม
มากนะ
พอเอาผู้ใหญ่ไปถึงปุ๊บเขาปฏิเสธมา
cancel
พี่ทำไงฮะ
ก็เสียใจครับ
เสียใจไหม
เสียใจเล็กน้อย แล้วก็เอาใหม่ เข้าหาพ่อแม่
สองรอบค่ะไปสองรอบ
โอ
เข้าหา
ปฏิเสธสอง
้
พ่อแม่เลยให้พ่อแม่เขาประทับใจเรา
รอบ
อ่า
ครับผม
ทำยังไงบ้างฮะพี่กวาง
ก็มาเยี่ยมตลอด คุยกับพ่อแม่ เขาจะไม่สนใจเราก็คุยกับพ่อแม่
อื
คุยกับพ่อแม่
ม
เขาเรียกว่าเข้าทางผู้ใหญ่
เลยครับ ใช่
เข้าทางผู้ใหญ่
พ่อแม่เขาชอบ
เข้าทางผู้ใหญ่
แต่ก็ประทับใจเขาคือตอนนั้นคุณพ่อไม่สบายอะค่ะเพราะในซอยในบ้านเราจะเป็นสวนในมีริมคลองมีอย่างเงี้ยค่ะอยู่ในสวนแถวพระประแดงอะค่ะ
อืม
ค่ะแล้วคุณพ่อไม่สบายเขาก็แบกให้คุณพ่อขึ้นหลังแล้วก็พาไปโรงพยาบาลอันนั้นเราก็เริ่มประทับใจเขาแล้วค่ะ
โอ้ย แพ้ใจเลย
โอ
เพราะเหมือนเขาไม่รั
อย่างนี้
้ย
งเกียจคุณพ่อเราเพราะคุณพ่อแบบทานเหล้าเยอะอะติดเหล้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วคือเราเราเริ่มใจอ่อนตอนไหนนะคะเพราะอะไรถึงใจอ่อน
ก็มองมองแล้วคนอื่นเนี่ยเขาไม่เข้าหาผู้ใหญ่เลยนะคะตั้งแต่ผู้ชายที่เราคบมาก็จะมีคนนี้ที่ดูแลพ่อเราแล้วเข้าเข้าหาผู้ใหญ่
อ่า
แล้วเขาก็ทำเสมอต้นเสมอปลายอืม
คราวนี้คุณพ่อคุณแม่ก็แนะนำว่าเออแบบลองเปิดใจให้เขาดูไหมอะไรเงี้ยก็นานแล้วนะเราก็เลยยังไม่มีใครด้วยค่ะตอนนั้นน่ะก็
อืม
อืม
เหมือนคบผ่านๆยังไม่ได้จริงจังกับใครเงี้ยก็เลยลองคบเขาดูอะค่ะ
อืม
ค่ะ
อ่าใช้เวลานานไหมฮะกว่าจะได้คบกัน
ก็ประมาณ สามสี่ ปีอะค่ะ
โอ
โอ้โหเจออยู่สามระหว่างพ่อกับลูกเนี่ยได้ใครก่อน
้
เขาไม่ได้พ่อ
ไม่ไม่ใช่ได้ไม่ได้
ที่วันนั้นจะแต่งงานเพราะว่าคุณพ่อจะเสียด้วยค่ะ
เขาแค่เข้าทางพ่อ อ๋
โอ
เลยอยากให้คุณ
้
อ
พ่อคุณแม่ก็เลยบอกว่าอยากจะให้คุณพ่อเห็นเพราะคุณพ่อเขาแบบน็อกสุราไปแล้วค่ะเหมือนเป็นตับแข็งอ่ะ
ใช่
ฮะ
อ่าก็เลยอยากจะให้เราแต่งก่อนที่คุณพ่อจะเสีย
โอ้ดี
อืม
อ่า
มาก
ก็คือแต่งก่อน
แต่งก่อนค่ะ
ใช่
พอแต่งกันแล้วผู้ชายคนนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่
ค่ะดีมากๆเลยค่ะเราคิดไม่ผิดนะคะเพราะว่าเขาดูแลครอบครัวดีมากแล้วก็รับผิดชอบมีบ้านมีรถมีทุกอย่างกับเขาเนี่ยเขามอบให้ลูกทุกอย่างเลยก็เราคิดในใจว่าเราโชคดีจังเลยที่เราเลือกผู้ชายคนนี้
อืม
โอ
อ๋
อืม
ครับ
อ
้ย
ขอบคุณครับ
เขาจีบนานมากรักมากรักผู้หญิงคนนี้มากๆถ้าวันหนึ่งผู้หญิงคนนี้หายไปจากชีวิตเรา ต้องดิ้นตายแน่เลยอะใช่ไหม
ก็คิดว่างั้นครับ
เออเขาเหมือนแบบเขาแบบ
ดีที่สุดแล้วครับ
มุ่งมั่นมากว่าต้องเป็นคนนี้อ่ะอืม
อืม ฮะ
อ่ะวันนี้ได้ผู้หญิงคนนี้มาอยู่กับเราแล้วเป็นแม่ของลูกเราด้วย
ครับ
มีอะไรอยากจะบอก คุณติติคะ
ก็ถ้าผมทำอะไรผิด
พูดทำไม
ไปพลาดพลั้งไปก็ต้องขอโทษณตรงนี้ด้วยครับ
โอ้ยคือขอให้เขาอยู่กับเราอะดู
ครับผม
โอ้
ดิ
ครับ
ตายแล้ว
ย น่ารักเหลือเก
เอิ
น
ขอบคุณครับ
อ
แสดงความรักกันหน่อยดีกว่าฮะ
หนึ่งสองสาม
เอ้ย
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ฮะ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณฮะ
ะ